สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง วี พี tammada นะครับ ช่อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไม่ไม่ใช่หุ้นนะครับ <laughs> ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบ นะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับลาว วี ไอ พี นี้ก็คือเลขจากประเทศลาวนะจะออกทุกๆวันนะครับเวลา สามทุ่มยี่สิบเก้านาทีหรือว่า สามทุ่มครึ่งราวๆนี้นะครับก็ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีร่ำร่ำรวยๆนะ มีเงินทองเยอะแยะมีปัจจัยห้าปัจจัยหกปัจจัยเจ็ดปัจจัยแปดเลยนะครับ มี มีบ้านมีรถมีลูกมีหลานมีที่ดินมีอะไรเยอะแยะนะครับประมาณนี้เงินสะพัดเลยนะขอขอให้ทุกท่านดวงดีโชคดีนะครับ อ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่า ลาว วี ไอ พี วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ จดเอาทุกตัวนะครับอืมตามนี้เลยเอาถ่ายภาพหน้าจอใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็แก๊กเดียวนะครับแล้วก็เอาไปคลี่ดูขยายดูนะครับตัวถ้าว่ามันตัวเล็กนะ ก็คลี่ออกมาให้มันใหญ่ๆขนาดไหนก็ได้นะครับ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาว วี ไอ พี นะครับ เด่นนะครับเด่นนะ เก้าศูนย์หนึ่ง เน้นที่หนึ่งกับเก้านะครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับ เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าแปดแปดเก้า นะครับส่วนศูนย์ก็ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับชุดวินนะครับ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับอืม อ่าจะให้ดูใกล้ๆทีละแถวนะ อืมเผื่อ บางท่านก็มองมองไม่เห็นอ่ะเห็นไหม เด่นนะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับเน้นที่หนึ่งนะ เน้นที่หนึ่งนะครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับ ส่วนเก้านะครับส่วนเก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าแปดแปดเก้านะครับอ่าตามลงมาอีกหน่อย อ่า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับส่วนเลขวินนะห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับอืมประมาณนี้ อ่าจดเอาทุกตัวนะครับอืม จดแล้วยังครับ จดแล้วนะอ่าเด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ อ่าเด่นที่สุดก็คือหนึ่ง รองลงมาก็คือเก้ากับ ศูนย์นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คู่วินนะครับจัดไปเลยครับ ลาว วี ไอ พี ออกสามทุ่มครึ่ง ทุกวันทุกวันช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลม ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ